ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบใน EP ที่ 5 นะครับ เรื่องพระซุ้มกอ วันนี้เรามาดูกายภาพเชิงลึกนะครับ เนื้อพระซุ้มกอด้วยกล้อง 1,600 เท่า ตอนนี้ซูมไปที่ 800 เท่านะครับ อันนี้คือองค์สภาพจริงนะครับ ที่ผมถ้ามีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ผมรับเช่าบูชานะครับ และผมก็มีปล่อยบูชานะครับ ถึงราคาไม่ได้แพงนะครับ แต่เป็นตลาดที่มองความเป็นจริงครับ จุดนี้นะครับให้เห็นเนื้อนะครับ ด้านขวามือนะครับ ของท่านผู้ชมก็จะเป็นเนื้อพระตามท้องตลาดที่ดูทำมาเลียนแบบได้เหมือนนะครับ ทั้งคราบกุนะครับคราบแร่ดอกมะขามนะครับ แต่เนื้อไม่ละเอียดครับ เนื้อยังมีเป็นเนื้อเม็ดเนื้อทรายเพราะอย่าลืมนะครับ พระซุ้มกอในยุคนั้นเป็นศิลปะของช่างหลวงนะครับ ที่กษัตริย์ได้ทำขึ้นและเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีปู่ฤาษีทั้ง 11 ตนได้ปลุกเสก คือเนื้อจะละเอียดนะครับ มวลสารจะชัดเจน เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูนะครับ 1,600 เท่านะครับ ดูเนื้อหาข้างในนะครับ เราจะเห็นประหลอดนะครับ จะเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เข้ามาตรึงพระคาถาเอาไว้นะครับ จะเห็นเส้นคอนะครับ จะเห็นศิลปะ ส่วนลึกนะครับ ที่เป็นการทำขึ้นมาโดยช่างอะครับ ไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเลียนแบบอะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกุด้วยนะครับ แต่จุดนี้ของผมเป็นกุวัดพระบรมนะครับ ถ้ามีสภาพแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ สภาพด้านทางซ้ายมือที่เห็นนะครับ เป็นเนื้อละเอียด แต่ทางด้านนี้ผมมาให้ดูนะครับ ว่าถ้าตรวจเข้าไปแล้วเนื้อกระด้างแบบนี้นะครับ ถึงจะมีมวลแร่แบบนี้จะมีคราบเหมือนคราบแคลไซต์หรือว่าคราบขี้กุอะไรเงี้ย แต่ไม่มีประหลอดนะครับ ไม่มีดูแล้วแบบมันไม่มีมนต์ขลังนะครับ จุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ผมได้มาดูหลาย ๆ องค์เปรียบเทียบนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์รูปทรงนะครับ จุดนี้รูปทรงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่เราดูเนื้อหาแล้วมันตื้นเหินเกินไปครับ เป็นการแกะขึ้นมา ไม่เหมือนที่ผ่านมา 600-700 ปีคราบจะเกาะแน่นนะครับ จุดนี้เราจะสังเกตเห็นภาพเกาะแน่น เพราะผมก็เคยได้ล้างขัดมานะครับ ผมได้มา 5 องค์ที่ผมทำคลิปไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยไป 1 องค์ อยู่กับคุณแม่ 1 องค์ อยู่กับผม 3 องค์ ตอนนี้ก็กำลังมีผู้มาติดต่ออยู่ครับ ผมก็ปล่อยราคา 6 หลักครับ ไม่ได้แพงนะครับ แต่ถ้ามีแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับ อาจถึงราคาอาจจะอยู่5 หลักปลายๆนะครับ หรือว่า 4 หลักปลายๆเนี่ยผมก็ลองดูสภาพกันครับ แต่ผมจะรับซื้อเนื้อนะครับ เพราะว่าผมมีผู้สนใจที่อยากจะสะสมเนื้อแท้นะครับ เขาจะนำไปทำพิธีนะครับ มงคลนะครับ ท่านใดมีสภาพเนื้อแบบนี้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ แต่ถ้าเจอแบบนี้นะครับ คือไม่เอาเลยนะครับ ผ่านนะครับเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่เข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ